เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนเดิมคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมมาลงเอาคาทาร์นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเก็บปืนเก็บอะไรก่อนแล้วกันค่อยพูดตอนนี้ เก็บไปเก็บไปเก็บไปจ้ะ โอเคเก็บเก็บเก็บเฮ้ยโอ้โหเหมือนเพื่อนเราน็อกนะเหมือนเพื่อนเราน็อกนะฮะโอ้โหตอนนี้โอ้โหน็อกหมดเลยผมห้ามตายผมห้ามตายยังไงครับก็มาดีครับเราจะจบเกมแบบเร็วไม่ได้นะฮะเพื่อนตายสามเลยนะ <laughs> โอ้โหอย่างไวเลยถ้าผมตายด้วยนี่คือจบเลยนะเนี่ย นะฮะไปโดดไปโดดมาใหม่นะฮะโอเคแต่ผมยังไม่ตายไงเออนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นปืนเจ้าตัว JAK สิบสอง นั่นเองนะครับหรือ ที่ผมเรียกว่าจักรนั่นเองนะฮะไอ้จักรหรือไอ้แจ็คแล้วแต่คนจะเรียกนะครับก็แล้วแต่นะฮะ โอเค แต่ผมก็เรียกนี่แหละ เจ เค นะปกติถ้าติดปากจริงๆก็ เจ เค นะครับผมไม่ค่อยเรียกจักรหรอกผมก็เรียก เจ เค นี่เลยฮะโอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่าเหมือนข้างล่างจะเอ้ยนี่ไง เหมือนข้างล่างจะมีตัวนะเหมือนข้างล่างจะมีตัวนะสวยๆเลยนะสวยๆเลยนะยังไงครับเจอ Fennec ลูดหน้าไปดีจากแม็กม่วงนะฮะมีแม็กม่วงด้วยยังไงครับอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นน้องบอทนะฮะสองตัวนี้ เก็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเอ้ยโอ้โหข้างหลังมาอีกหันยังไวเลยเป็นไงโอ้โห รีเฟกวัยรุ่นนะฮะ โอเคเก็บของเก็บอะไรก่อนนะ มีอะไรเก็บให้หมดมีอะไรเก็บให้หมดนะครับ โอเค ในวันนี้อาจจะไม่ได้ใส่ไอ้เจ้าตัว perk ของลูกซองนะครับเพราะมันหาไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าเป็นใน map ธรรมดาจะหา perk ของลูกซองให้
เลย
และใครอยากที่จะรู้ของแต่งนะฮะต้องรอดูนะครับ ผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะว่าผมจะใส่ของแต่งไว้ช่วงไหนแล้วใส่ไว้กี่วินาทีเหลือกี่นาทีเหลืออะไรแล้วแต่นะครับอาจจะมาแค่แว็บเดียวแล้วให้ท่านผู้ชมแคปเอานะฮะอ่าไม่รู้นะแล้วแต่นะครับลอง ดูไปเรื่อยโอเคตรงนี้ยังไงครับยืนแอบทำไมจ๊ะ ยืนแอบทำไมจ๊ะ นะฮะต้องรอติดตามดูนะครับดูให้จบฮะอย่าข้ามอย่ากอนะอ่า <laughs> ใครอยากรู้ของแต่งเนี่ยฮะต้อง รอดูต่อไปนะครับผม โอเค ตอนนี้มานี่ครับบอทอีกแล้วเหรอบอทอีกแล้วเหรอเยอะจัง เยอะจังเลยจ๊ะเยอะจังเลยจ๋าและหลายคนนะครับไม่รู้นะครับดูไม่ออกนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยตัวนี้บอทหรือคน นะครับถ้าเล่นบ่อยๆเล่นจริงๆนะครับมันจะตีออกเลยว่าคนนี้บอทหรือคนโอเค อันนี้แต่งตัวเหมือนบอทครับแต่เป็นคนนะครับคนเนี้ย แต่งตัวเหมือนบอทนะฮะแต่เป็นคนนะครับ ซึ่งถามว่าจูค่อนข้างดีไหมผมเอ้ยโหติด ผมบอกเลยว่าเขาจูค่อนข้างดีและเขาหายไปแล้วด้วยตอนนี้ แต่น่าจะโดดไปข้างหน้าแล้วครับ แต่แต่ถ้าคนเขาได้ยินเสียงจริงเขาตามได้อยู่แล้วเนี่ย เห็นไหมฮะต่อให้คุณจูไกลแค่ไหนผมก็ยังตามคุณมาได้นะครับคือ เราสายจูเหมือนกันนะเพื่อนนะ นายยังจุกนายก็จุกดีนะแต่นายหนีเราไม่พ้นหรอก <laughs> นะครับถ้าคนเขาใส่หูฟังหรือว่าเล่นจุกจริงๆอ่ะเขาจะตามทันอยู่แล้วนะครับ โอเคเขาเหมือนมันรู้ลายกันนะฮะว่าจะวิ่งไปทางไหนดีนะครับ โอเค ขึ้นไปก่อนตอนนี้ ตอนแรกอาจจะยังไม่มี airdrop นะฮะ ต้องรอไปก่อนนะครับ airdrop ยังไม่ออกนะ โอเค ร่วง ร่วงอันนี้ไม่ได้ตั้งใจโดดแต่มันร่วง ขึ้นไปหาข้างบนก่อนเลยนะครับ เผื่อจะมีศัตรูอยู่ ผมฆ่าไปไม่กี่ตัวยังไม่ถึงสิบตัวเลยฮะตอนนี้ โอเค ในบ้านหลังนี้มีไหมจ๊ะ ไม่มีนะจ๊ะ โอเค
มันวิ่งไปไหนแล้ววะ
ก็นะครับ ตอนนี้ก็หาปืนอะไรได้ก็เล่นไปก่อนนะครับ skill ก็ได้เป็น trap มาก็ถือว่าโอเคมากเลย โอ้นี่ trap ดักเอ้ย โอ้โห โอ้โห ผม เดี๋ยวนะ ผมผม trap ดักไอ้ตัวนี้อยู่อ่ะ โอ้ เซ็งมากเลย โอ้โห โคตรเซ็งอันนี้เซ็งจริงนะ ไม่เป็นไรครับ รอไปเรื่อย ผมไม่ตัดด้วย ผมจะรอดูแบบนี้แหละ ผมเมื่อกี้คือผมโดนตัวหลังไล่มาใช่ปะผมก็ trap ดักปุ๊บ ผมตาย <laughs> ผมตาย อ้าว โอ้โห ตายไปอีกคนหนึ่งนะ ตัวนนตัวเดิมเลย ผมจำชื่อไว้แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องเจอผมแน่ ยังไงก็ต้องแก้แค้นกัน มาโดดลงมาแล้วนะครับ อย่าให้ฉันมีของ เมื่อกี้ฉันก็มีของแต่ฉันหาแกไม่เจอเท่านั้นเองอะนะฮะ แม่งมาแบบ มาบุกหลังอย่างนี้ เจ็บใจนักนะครับ มาหลอยหลังนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอกัน โอเค ตรงนี้เขาวิ่งไล่อะไรกัน ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ ไอ้ขี้จุกนี่อีกแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้โห เจอ เจอแต่คนจุกเอ้ย เฮ้ย เราเปลี่ยนแม็กไม่ได้ โอ้โห เปลี่ยนแม็กไม่ทัน เฮ้ย โอ้โห คนนี้ เฮ้ย คนนี้เล่นดีเนี่ย แต่ว่ายังอ่อนหัดอยู่นะ <laughs> นะครับ โอ้ จุกดีนะฮะ ปา trap ด้วยนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าเขาปา trap แล้วเขาหนีเข้ากล่องอ่ะ จะดีกว่านี้นะเขาเขาปา trap ปุ๊บเขาสไลด์ออกมาทางนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นมุมขวาของผม มันสบายอยู่แล้วนะครับ ปา trap ปกติถ้าผมปา trap ผมจะปาเสร็จปุ๊บผมก็จะไอจะแอบจะแอบนะเมื่อกี้ถ้าเป็นถ้าเป็นผมนะ แต่เขาก็เก่งแล้วนะครับ นะฮะ แต่ว่านั่นแหละฮะ เจอ step ของเราไปนะฮะ โดน step โดน trap นะฮะ <laughs> โอ้เมื่อกี้โดนโดนจุกยับเลยนะผม เวลาโดนจุกก็จะหัวร้อนนิดๆนะฮะ
เพื่อนเราช่วย
โอเค
เราเติมเกาะอยู่
ตอนนี้ได้ Fennec กลับมาคืนแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มี magazine โอ้โห ยิงเขาไม่ตายแล้วเขาก็โดดใส่เราทำไมเนี่ย โอเค เพื่อนเราช่วยได้ โอเคครับ ยิงไปก่อนเลย ตอนนี้หาแม็กหาอะไรมาเล่นก่อนนะครับ โอ้โห ไม่มีเลย ไม่มีเลยเจ้าค่ะ โอเคฮะ โดน hack อีก โอ้โห
แม็ก
จะโดนเยอะไปไหนเนี่ย แต่ hack แก้ง่ายแล้วครับ ไม่ยาก
เขามีสองอัน
เสร็จแล้วนะฮะ มาเลย
สองอัน เอ้ยไอ้เหี้ยทิ้งผิดอัน
มาสิครับ โอเค ได้แม็ก ได้แม็กมาแล้ว
เร็ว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 เก็บเก็บ
เรียบร้อยจ้ะเอ้ยเอ้ย
เก็บ
ค้าง โอ้โห นี่ฮะ ค้างคืนหรือชั่วคราว เรียบร้อยเลยฮะ โอเค ตอนนี้ฆ่าไม่ถึงสิบคนเหมือนเดิมเลยนะครับ Fennec กับแม็กม่วงของเขานี่ตอนนี้สบายมาก โอเค ข้างหน้ามีตัวผมยิง dot ไปแล้ว ทำให้มันเลือดลดไปแล้ว มาดิจ๊ะเห็นแล้ว มาดิครับก็มาดิคะไอตัวนี้นี่ไงที่มันแอบยิงเราเนี่ยหลอยเรานี่นี่นี่ตัวนี้แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันอีกเดี๋ยวเจอกันอีกก็เท่า โอเคเขาลงมาอีกแล้วเดี๋ยวผมยังเก็บผมยังเก็บปืน เจ เค ไม่ได้ผมขอยิงคนพวกนี้ก่อนละกันนะ
หลังข้างหลังตัว
ขอยิงก่อนละกันโอ้โห เรียบร้อยไปเลย นะฮะมี airdrop อยู่ตรงนี้นะครับ เจ เอ เค จ๋าหวัดดีจ้า มาแล้วคู่กับ Fennec เลยสบายๆมาเลยครับแต่กระสุนไม่ค่อยเยอะว่ะ กระสุนไม่ค่อยเยอะนะครับ เจ เอ เค อันนี้เหมือนในคลิปที่แล้วเลยครับในคลิปที่แล้วก็คือที่ผมเล่นใน map ใหญ่นะครับ map เก่านั่นเองนะครับเหมือนกันเลยครับการแต่งของแล้วก็รอดูไปครับว่าผมจะใส่ของแต่งไว้ตอนไหนนะฮะ ดูไปเรื่อยๆนะฮะถ้าอยากรู้ บอกได้เลยว่าโคตรจีโคตรจ๊าดนะครับกระสุนก็นิ่งวิ่งก็ไวนะฮะดูแรงยิงก็ได้นะแต่ยิงไม่โดนเท่านั้นเอง <laughs> โอเค ขอแถบไว้ก่อนเลยแถบไว้ก่อนเลย ขอแถบไว้ก่อนเลย มาเลยครับ ตอนนี้ต้องแอบก่อนนะฮะคือคนเหลือน้อยแล้วมันมีคนอยู่ข้างบนหลังคานั้นเยอะมากนะครับ เป็นผมผมก็อยู่นะฮะ ดักยิงลงมาสนุกกว่านะครับ โอเคแต่ตอนนี้เนี่ย ข้างบนก็ไม่กล้าโดดไอเราก็ไม่กล้าเข้าเนี่ยข้างบนไล่ยิงอยู่นะครับแต่ว่ายิงไม่โดนอะอะไรอะเนี่ยคนข้างบนนะเห็นไหมสองคนยืนดักอยู่นะ <laughs> ยิงไม่โดน <laughs> อะไรของเขาวะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็งเจอข้า
เจ็บ
เดี๋ยวเอ็งเจอข้านะข้าขึ้นไปก่อน นะครับยิงอะไรยิงไม่โดนเลยอะ โอเค นะครับ วางแถบไว้ก่อนอุ้ยใครโดนแถบของเราข้างล่างวะเอ้ยเอ้ยแล้วใครอยู่ข้างบนนะเอา <laughs> งงกันแล้วเนี่ยโอเคเห็นไหม โคตรแรงนะครับ เจ เค เดี๋ยวตัวข้างบนอยู่ไหนเอ้ยนั่นไงเจอแล้วมาดีครับก็มาดีครับเรียบร้อยไปดิ โอ้โห
เนี่ย ซี บี อาร์
มันแรงมากมันเป็นปืนที่โกงมากนะใน บี อาร์ แต่ว่า เอ็ม พี อาจจะไม่ได้โกงนะครับ แล้วผมมีโอกาสผมจะเอาปืนนี้ไปเล่นในแมปใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับคือผมติดใจมาก ผมไม่เคยติดใจลูกซองตัวไหนเลยนะครับนอกจากตัวนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวดูไปก่อนครับตอนนี้ผมว่าศัตรูยัง ไม่ค่อยออกมานะฮะ โอเค เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงก็มาดิคุบก็มาดิคุบอุ้ยมีคนยิงหลังเราโอ้โหโดนลาดด้วย โอเคเดี๋ยวผมซ่อนอ่ะซ่อนเอ้ยโอ้โหมันยิงเพื่อนเราอย่างงี้เปลี่ยนกระสุนนะดิแสดงว่าต้องเปลี่ยนกระสุนนะดิเรียบร้อยไปดิเห็นปะเมื่อกี้คือระยะ เอส เอ็ม จี นะครับคือถ้าเป็นลูกซองตัวอื่นอาจจะต้องเล็งยิงนะครับสับ scope สับ scope เล็งยิงนะครับแต่เมื่อกี้คือ เจ เค นิ่งๆเลยตึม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 ในระยะเมื่อกี้นะครับ
เรายังไม่ได้เปิดเอนี่
โอ้โหมันแบบ
ไม่ได้
มันสุดยอดมากเลยเดี๋ยวผมลงไปยิงอีกรอบนึงแล้วกันมาดิครับเนี่ยระยะนี้ก็มาดิมาดิระยะนี้เรียบร้อยเห็นไหมหนึ่งนะครับตอนมันวิ่งยิงอ่ะ มันวิ่งเร็วด้วยนะครับปกติถ้าเป็นแอคโคน่าจะวิ่งช้ากว่านี้ป่ะ นะครับอันนี้คือเห็นไหมตอนเดินยิงอ่ะมันเดินเร็วด้วยนะครับ คือเดินยิงได้สบายเลยแล้วก็สุนตรง นะครับกระสุนตรงเล็งเอ้ยเดินไวนะครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับแล้วก็แรงมากด้วยเร็วด้วยนะครับโอ้โห นะครับ ผมชอบตรงที่มันเดินเดินยิงแล้วไวเนี่ยแหละเนี่ยผมเล็งยิงให้ดู เนี่ย ดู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 เห็นปะอาจจะยิงไม่ค่อยโดนเพราะมันเป็นระยะใกล้นะครับ
เยอะเยอะข้าง
แต่ก็คือยิงโหดอ่ะ มันโหดอ่ะ ดูดูนี่ในระยะไกลเนี่ยแล้วผมดูดูความเร็วในการที่
เกมนี้แหละตาตลอดเลย
ผมวิ่ง วิ่งอะไร <laughs> ผมยิงแล้วผมเดินไปด้วยแล้ววิ่งไปด้วย เห็นปะมันดีมากเลยนะครับ ไม่แต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่หลอยเราตั้งแต่ต้นเกมด้วยว่าตายไปซะ นะฮะเออแต่เหลือคนสุดท้ายแล้วครับตอนนี้
ไม่ไม่มีนะ
ผมเหลือกันสองคนใช่ไหมแล้วก็เหลือศัตรูอีกคนนึงนะครับ
ไม่เนี่ย
ตายไม่ได้นะฮะเกิดใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคตอนนี้ คือมันเดินไวมากนะครับ ตอนเดินยิงเนี่ยมันเดิน ผมชอบตรงนี้แหละนะครับ มันเดินไวนะครับ ตอนเดินยิงครับ อยากให้ทุกคนมาเล่นกันนะ โอเค เหลือคนสุดท้ายแล้วนะฮะ
จะ
ใครรอของแต่งอยู่เตรียมใจไว้เลยจับจับตูดไว้รอเลยนะฮะ
เหลือหน้า
โอเค เดี๋ยวหาก่อนเอ้ย นี่ไงซ้ายมือเอ้ย เอ้าเอ้ย โอ้โห มัน เจ เอ เค ว่ะ แต่มันเป็นแบบติดระเบิดนะฮะ โอ้โห เป็นไง โอเค จบไปแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
แล้ว
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม สิบเก้า คิว สามพัน กว่า damage ก็โอเคนะฮะ โอเค ใครอยากได้ของแต่งนะครับ รอตอนนี้เลย มา นี่นะครับผม ของแต่ง เจ เค ผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม ขอให้เล่นให้สนุกฮะ บ๊ายบาย